เอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟร้อนท์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวและ Shopping Street ยามเย็น ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ถนนเจริญกรุง ห่างจากรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีตากสินไม่ไกลนัก เป็นแลนด์มาร์คที่มีกลิ่นอายของโกดังท่าเรือที่นักท่องเที่ยวนิยมมาช้อปปิ้ง ถ่ายรูปสวยๆ และเดินหาร้านอาหารอร่อยๆ รับประทานกัน
เธอ เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่
ที่นี่แบ่งออกเป็น สี่ ย่านด้วยกัน คือ ย่านเจริญกรุง ย่านกลางเมือง ย่านโรงงาน และย่านริมน้ำ ซึ่งแต่ละย่านก็จะมีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ในตัว มีโซนของโกดัง เจ็ดถึงแปด ที่ติดริมน้ำ และเป็นแหล่งของช้อปปิ้งอีกมากมาย ทั้งเสื้อผ้าแฟชั่น ของตกแต่งบ้าน gift shop รองเท้า ตลอดจนร้านอาหารต่างๆ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ คือศูนย์อาหารฮาลาลนานาชาติ ที่รวมร้านอาหารฮาลาลกว่า สามสิบห้า ร้านค้าไว้บริการ มีอาหารนานาชาติ ทั้งอาหรับ ไทย จีน เกาหลี และอิตาเลียน ตลอดจนขนมและเครื่องดื่มอร่อยๆ อีกด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์อาหารนานาชาติฮาลาลนะคะในเอเชียทีคนั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นศูนย์อาหารฮาลาลนานาชาติแห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งภายในนี้นะคะเขาประกอบด้วยร้านอาหารนานาชาติมากกว่า สามสิบห้า ร้านค้าค่ะ ซึ่งจะมีชาติไหนบ้างเดี๋ยวโมโมจะพาไปดูกันนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยนะคะว่าอาหารฮาลาลโมโมอยากบอกอย่างหนึ่งค่ะว่าไม่ได้ทานได้เฉพาะคนมุสลิมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอาหารฮาลาลหมายถึงอาหารที่สะอาดแล้วก็ทานได้ทุกชาติทุกศาสนานั่นเอง แล้ววันนี้นะคะโมโมได้รับเกียรติจากคุณมิมี่นะคะ เจ้าของศูนย์อาหารแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรเด่นๆบ้าง แล้วก็มีร้านไหนที่เป็น signature บ้างค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณมิมี่และคุณอาเมดนะคะเจ้าของศูนย์อาหารฮาลาลแห่งนี้ค่ะโมโมอยากทราบว่าด้านในเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มีอาหารชาติไหนบ้าง แล้วก็มี signature อะไรที่เด่นๆบ้างค่ะ
ค่ะในภายในศูนย์ center ของเรานะคะจะมีการรวบรวมอ่านานาชาติไว้เลยนะคะก็มีตั้งแต่อาหรับนะคะแล้วก็ปากีสถานจีนแล้วก็เกาหลีนะคะรวมถึง Italian food ก็มีนะคะคือจะ mix รวมหลายๆชาติไว้ในที่เดียวกันโดยเฉพาะ
ค่ะ
อาหารที่เป็น signature อาหารไทยที่ไม่แพ้ชาติใดเลยนะคะก็คือจะมีเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอ่าแล้วก็อาหารที่
ค่ะ
อ่าเป็นพวกซุปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างที่จะอ่าทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าที่มาทั้งเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทย
โอ้โห
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่ามีมากกว่า สามสิบห้า ร้านค้าเลยทีเดียวเนาะทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่รวมทั้งจะมีทางด้านขนมด้วยนะคะก็คือจะมีเป็นพวกบิงซูขนมอ่าจากญี่ปุ่นพัฟฟี่แล้วก็อาหารทานเล่นพวกเกี๊ยวซ่าอะไรต่างๆเนี้ยค่ะที่เราขนมาไว้ที่เดียวกันเลยแล้วก็เป็นร้านที่ฮาลาลทุกร้าน
ค่ะ ค่ะ อยากให้แนะนำร้านกาแฟด้านในนิดนึงเห็นคนเยอะเลย
นะคะ ใช่ไฮไลท์เลยค่ะเพราะว่าเพิ่งเป็นแบบว่าที่ไม่มีที่อื่นนะคะก็คือจะเป็นกาแฟตุรกีจะชงบนทรายเลยนะคะทำให้ต่างชาติก็คือแบบว่าเห็นแล้วก็โอ้น่าทานมากน่าดื่มมากนะคะต้องลองค่ะ
<laughs> ค่ะ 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 ก็เดี๋ยวเราพาไปชมเนาะแต่ละร้านที่คุณมิมี่แนะนำไปนะคะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ที่มาให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับเราขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์เมืองไทยจะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทยสิ่งเหล่านั้นรออยู่เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไรพบอะไรมากมาย